ประตูน้ำโพลีคลินิก ตัดกราม ดูดไขมัน ผ่าตัด ท้องป่อง ท้องลาย ท้องห้อย โทร ศูนย์สอง สองห้าห้า สองสองแปดศูนย์
จอยได้มีโอกาสเข้าร่วมในโครงการ แปดสิบสี่ ทุนเรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้ากับ เอ็ม ที ไอ ได้เห็นน้องๆหลายๆคนที่ฝันอยากจะเป็นช่างแต่งหน้าได้ก้าวเข้ามาทำตามความฝันของพวกเขา
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเรียนแต่งหน้าด้วยที่เราไม่มีเงินเรียนแล้วอยู่บนดอยอะค่ะ วัสดุอุปกรณ์เขาก็ให้หมดเลยนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเรา
จอยว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับไม่ใช่แค่โอกาส แต่เป็นความรู้และอุปกรณ์ที่จะใช้ประกอบอาชีพได้ตลอดไป โครงการ แปดสิบสี่ ทุนเรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้ากับ เอ็ม ที ไอ ได้เปลี่ยนชีวิตน้องๆ จากคนที่แต่งหน้าไม่เป็น ให้มีความรู้ในการแต่งหน้า และพร้อมที่จะเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพ อยากเป็นมืออาชีพ ต้องเรียนกับมืออาชีพ Be professional by professional
วันสำคัญของคุณคือวันสำคัญของเรา My Day Wedding Studio รามอินทรากมเจ็ด โทร ศูนย์สอง เก้าสี่สี่ ศูนย์ศูนย์ห้าเก้า My Day โอเคปะ
จอยสวมหลายบทบาทได้ เพราะจอยมีแป้ง เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นพิธีกร วุ่นแต่ก็ต้องดูสวยค่ะ ขึ้นแคทวอล์กยิ่งต้องสวยทุกมุมมอง พอเป็นดารา มีแป้ง เอ็ม ที ไอ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จอยสวยสมบทบาท ถามใครดูก็ได้ แป้ง เอ็ม ที ไอ แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่เบรกที่สองนะคะกับกะเทยอยากรู้ตุ๊ตู่อยากเล่านะคะกับช่วงตุ๊ตู่อยากเล่าค่ะอ่ะมีเพลงขอเพลงอย่าได้แคร์
ค่ะ
เฮ้ยเพลง โอ้ไม่มีไปอีก
เอาเพลงไม่มา
อ่ะไม่มีเพลงค่ะ
อ่ะไม่มาไม่เป็นไรนะคะสำหรับ
ฉันอุตส่าห์จะเต้น
ช่วงนี้
มามาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ช้ามาก
เอาซีซีสักนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เต้นสิอ่ะสิ่งนิดนึง
ฉันขอตอนฉันเต้นนี่ฉันขอแล้วมันไม่มีแล้วฉัน
อ่านิดหนึ่งอ่านิดหนึ่ง
สะบัดสะบัดงวงอะไร
อ่ะ
อ่านิดหนึ่ง
อย่างงี้นิด
เสริงเสริงอ่ะ
นิดหนึ่ง
นึง
กระเทยเสริง
ดีดหายแล้วกัน
เดี๋ยวฉันจะบอกว่าทำไมถึงเพลงนี้ อ่ะพอพอพอมันตัด feel ไปแล้ว
เมียผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวอะไรกับผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะจะบอกนิดนึงว่าถามน้องๆอย่างนี้ดีกว่าค่ะนอกเหนือจากว่ากระเทยเนี่ยจะเป็นช่างแต่งหน้าทำผมจะเป็นนักธุรกิจนอกเหนือจากนี้ใครคิดว่าใครเออกระเทยจะเป็นอะไรได้บ้าง
ค่ะ ตำรวจ
ตำรวจมีไหม
ม
ไม่มี
ี
มี
มีเหรอแต่งหญิง
มี
เป็นยาม
อะนะ
อือหือ
มีปะวะ
ตึกแกรมมี่มียามเป็นกระเทยอยู่
กระเทยแต่งหญิง
วอวอ
แต่งหญิงเลยปะ
ไม่ไม่ไม่แต่งหญิง
วอ
เหรอแต่คือ
แต่เป็นแต่ออกสาวแบบว่าเป็นคุณแม่เลยอ่ะอ๋อ
เหรอ
สวัสดีค่ะลูกสาวคือคือไป
อืม
เป็นโจร
คือคือครั้งหนึ่งเคยเคยไปตึกตึกช่องสามก็มีไป
เออเออเออ
อืม
ขอบคุณสื่อช่องสาม
ค่ะ
คือคือแบบว่ามียามคนนึงก็แต่งตัวชายปกติอะเออเดินมาเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าหวีดมาก
ลูกสาวขอ
เป็นกระเทยเหรอ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะเป็นอะไรนะฮะก็
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่มีคือขอทาน
อ่าอันนี้เขาตอบจริง
อ่าเออเออยอมค่ะ
ยอมยอม
ตอบจริงกระเทยมีทุกที่เหอะรู้ว่ามีทุกที่
ค่ะ
เออ
รู้มีทุกที่
แต่เป็นแต่เป็นกระเทยดีมีไหมอีกคนที่พิมพ์เนี่ยกูรู้ว่าไม่ใช่กระเทยดีเป็นกระเทยบ้า
กระเทยมีทุกที่ทุกที่นี่ก็มีค่ะ
เออ ไม่มีขอทานแต่อีกได้ขอทานอีที่พิมพ์อยู่เนี่ยกระเทยเคยเป็นโจรเหรอหนูเคยเป็นโจรไหม
ว้าย
เคย
ดีใจกับจูนด้วยที่รับอภัยโทษช่วงวันพ่อนะพี่ดีใจกับจูนจริง
ว้าย
เออนี่
ๆติดช่วงนั้น
นี่หนูกำลังไว้ทุกไว้อะไรความโศกเศร้าหนูอยู่ใช่ไหมลูก
ก็ที่ช่วงที่เราไม่ได้มารายการช่วงที่เขาเทิดพระเกียรติกันนะ
เออเออเออ
อ๋อ
จูนได้รับโทษ
จูได้รับอภัยโทษ
น่าเกลียด
ขโมยเกงในผัวไปดมไงแล้วผัวจับติดคุก
จะ นั่นไงล่ะ หน้าหน้าหน้าอย่างอีจูนี่คงไม่มีคดีอะไรนอกจากลักทรัพย์
แหละ
ลัก
นะ
พี่นัดด้า
ทรัพย์ อ่ะเข้าสู่กันนี้ดีกว่าเรามีกระเอ่อตุ๊ตู่อยากเล่าพี่อยากจะเล่ามากช่วงนี้
ค่ะ
กระเทยเราเคยได้ยินว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหนึ่งคนแล้วสำหรับ
ใช่
อืม
ผู้ใหญ่กบ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะผู้ใหญ่กบของเราแ
ค่ะ
มีอีกเหรอ
ต่อันนี้มีอีกหนึ่งคนค่ะ
อ่า
กระเทยผมยาวเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ศรีสะเกษ
สวย
เป็นไง
อ๋อ
ด้วยนี่ใช่ไหม
เลิศไหมฮะเราบอกกันนิดนึงว่าเธอชื่อผู้ใหญ่ตู่นะคะอยู่ที่ศรีสะเกษจะบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเธอมีความลำบากกับตัวเองทำไม
ค่ะ
อืม
กระเทยต้องมีความลำบากตั้งแต่เด็กจนโตเนาะ
ใช่มาใช่มา
สังเกตไหม
จริงจริงต้องลำบากทุกคน
จริงๆจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบได้อย่างเสียอย่างชีวิตเราอาจจะ
อือหือ
ใช่
ลำบากอาจจะเหนื่อยมากกว่า
ใช
เออ่เออ
คนอื่นแต่ลองสังเกตดูว่าเราประสบความสำเร็จทุก
บั้นปลาย
ใช่
คน
ใช่แต่
ใช่
ได้กำไรชีวิต
ความลำบากของเธอนะน้องๆค่ะพี่จะบอกเลยว่าไม่ทำให้เธอย่อท้อต่อการเรียนนะคะ
อืม
ค่ะ
จะบอกว่าเธอเรียนเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละเธอเรียนสอบได้ที่หนึ่งช่วงประถม
อือหือ
อ๋อเลิศ
ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกนะฮะเอ่อคุณตู่ของเราเนี่ย
อือหือ
สอบได้ที่หนึ่งตลอดเลย
อืม
อือ
เก๋
นี่ไง
หือ
นะคะ
นี่แหละคือกระ
ส่วนใหญ่กระ
ลอง
เทย
เทยจะเรียนเก่ง
สังเกตดูใช่ใช่จะ
ถ
ใช่ทุก
เรียนเก่ง
ูก
คนจะมี เขาเรียกว่า
เอาอย่างนี้อย่างนี้เรียนเก่งไหมหนูเรียนเก่งไหม
ก็โอเคก็สั่งกว่า
หนูล่ะหนูล่ะ
หนูเรียนดีอยู่ค่ะ
เรียนดีข้ามไปเลยเธอเรียนไม่ได้หนูล่ะ
เกียรตินิยมค่ะ
เออนี่อย่างนัดเนี่ยเป็นรองพิทิฟนี่เกียรตินิยม
อ่า
อืม
จูนล่ะนอกเหนือจากติดยาเสพติดแล้วหนูเป็นอะไรอีก
ว้าย
พี่แกแรงมากพี่เบิร์ด
สามจุดหนึ่งเกรดเฉลี่ย
สามจุดหนึ่ง
ฮะ
จริง
ใช่เหรอ
มึงซื้อวุฒิหรือเปล่าจูนมึงซื้อวุฒิหรือ
จริงจริงสามจุด
ใช่เหรอ
เปล่า
หนึ่งจริง
มึงซื้อเกรด
หนูเรียนหนูเรียนวิชาเดียวหรือเปล่าลูกเทอมหนึ่ง
จริง จริงจริงสามจุดหนึ่ง
จูนมันซื้อเกรด
จริงจริง
วิชาพละหรือเปล่าลูก
อ่ะ จะบอกว่าตั้งแต่มเขาเรียนมานะฮะจนขึ้นมัธยมเนี่ยมัธยมต้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เขาเรียนอยู่ได้ตลอดเวลาเขาบอกเลยว่า ในความที่เขาเป็นกระเทยเนี่ยดูรูปเขามีรูปของเขาเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรียนด้วย
อือหือ หล่อด้วยเนาะ
สามจุดแปดสาม
อ
โอื้
ม
อ่
ย
นะฮะเดี๋ยวฉันดูก่อนใช่ไหมเออน่าจะใช่แหละเรียนได้สามกว่านี่แหละไม่รู้สามเท่าไหร่
า เออ
เคยเคยเห็นเกรดนี้ครั้งสุดท้ายก็ตอนมสี่นะ
อือหือ
เออนี่เขาเรียนนะฮะและสิ่งสำคัญเลยนะคะเธอก็ครอบครัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าร่ำรวยมาก
ค่ะ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งหาดิฉันชอบมากเธอไปเออสอบในโรงเรียนระดับจังหวัดอยู่ที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
นักเรียนในอำเภอเนี่ยทั้งหมดแปดสิบเออแปดร้อยคน
ค่ะ
อือหือ
เธอสอบได้อันดับที่แปด
โอ
แต่ด้วย
อืมเลิศ
้ย
ความที่ครอบครัวของเธอเอ่อครอบครัวของเธอเนี่ย
กราบจ้ะ
ขัดสน
ขัดสนถูกต้องคุณแม่ก็เลยขอให้กลับมาเรียนที่เอ่อโรงเรียนที่ในหมู่บ้าน
อืม
จริงๆน่าจะขอทุนได้นะ
จริงๆจริงๆมันไม่สำคัญฉันจะบอกให้ว่าเพชรอยู่ตรงไหนมันก็เป็นเพชร
เออ
อุ้ยเลิศ
อืมถูกถูก
ไม่เป็นไรไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นหัวของลาเรามาเป็น
ค่ะ
นี่ฉันจะบอกว่านี่คือโปรไฟล์เธอนะที่เขาเธอที่ที่เราที่เราได้อัปเดตมาเนี่ยคือ
เรามาเป็นแบบว่า
ได้ข่าวว่าสิบ
โปรไฟล์ของเธอ สิบกว่าแผ่น
แผ่นสิบกว่าแผ่น
นี่คือรูปของเธอนะฮะสำหรับผู้ใหญ่กบนะคะแต่เธอยังพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช
เริ่มสวยแล้ว
อันนี้คือตั้งแต่เด็กอันนี้เริ่มมาแล้วนะฮะแต่
เริ่มสวยแล้ว
รู้สึกวันนี้เราจะมี phone in กับเขาด้วย
ใช่
อือฮึ
เราแค่อยากทราบว่าเออพอหลังหลังจากที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าในขณะที่เลือกตั้งเนี่ยความสนุกสนานมีไหมมีแค่ไหน
อืม
ผู้ชายผู้หญิงเออผู้ชายกับผู้ชายที่เลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเนี่ย ก็แข่งขันแล้วนะแต่ในเพศเราด้อยกว่าเขาตั้ง
อ่าฮะ
ใช
เยอะ
่
ใช่
นะ
ค่ะ
อาอาจจะมีความยาก
เขาต้องมีหาทรงหาเสียงไหมอ่ะ
อาจจะมีความ
เออ
ต้องเลิศแน่
เออ
ความด้อยตรงที่ว่า ในเรื่องของสิ่งที่เราเป็นอาจจะ
ใช
ใช่
ทำให้ให้ทุกคนนึกถึงภาพลักษณ์ว่าผู้ใหญ่บ้านจะจะ
่
เออ
เป็นแบบนี้
จะได้เหรอ
เออเออ
ได้เหรอแต่
จะรอดเหรอ
เออ
สมมุติว่า ก็คงเขาคงผ่านอะไรมาเยอะแล้วคง
ถูกค่ะ
อืม
พิสูจน์ได้ให้คน
อืม
ค่ะ
อื่นเห็นได้ว่า
งั้นก็
แต่มาถึง
จริงๆแล้วเขาไม่ได้ขายตัวเพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้เพศทำงาน
เออ
ถูกค่ะ
โอ
เลิศ
ทีนี้
เคปะ
<laughs> อ่ะถูก
เขาอะอยู่
เขาใช้สมองทำงาน
เขาอยู่ในสายกับเราแล้ว
นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ใหญ่นยะหรือผู้ใหญ่ตู่ค่ะสวัสดีค
นะคะ
สวัสดีค่ะ
่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าว
อ้าว
ผู้ใหญ่ตู่
ไปหรือยัง
ผู้ใหญ่จู่จากเราไปแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวรออีกสัก
อ่ะพูดกันต่อเดี๋ยวรอสายก่อนพอดีผู้ใหญ่ตู่อยู่ศรีสะเกษและช่วงนี้ดึกแล้วท่านผู้ใหญ่เองก็ทำงานนะฮะดูแลลูกบ้านเราอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าในขณะที่เขาดูแลลูกบ้านเนี่ยจะมีคนฟังเขาไหม
หลุดค่ะ ค่ะ
เนาะ
คิดว่าต้องมีเพราะมี
เออเข้าใจ
ต้องมีอยู่แล้วแหละ
คนเลือกเขา
เออเราก็ต้อง
ต้องมี
มีคนเลือกเขา
รู้ว่า เราก็ต้องรู้ว่าเขาบอกว่ามันมี feedback ด้วยนะ
มันน่าสนใจนะ
อ่า
เออมันมี feedback นะนัดเพราะว่าอะไรรู้ไหมการเลือกเขาเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยคนยอมรับก็มี
พี่เบิร์ต อืม
คนที่ไม่ยอมรับก็มี
อืม จริงๆนะเวลา
แอนตี้เหมือน
มันต้องมีอ่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆแล้วเป็นเรื่อง
แต่คือ ใช่
เออพี่ว่าเป็นเรื่องของทุกเพศทุกวัยนะ
ธรรมดา
คือแบบ
อืม
เข้าไปนะ
เวลากระเทยไปพูดกับคนหมู่มากอ่ะ
เออ
มันจะต้องมีกลุ่มหนึ่งอะหัวเราะ
ใช่
เออ
แบบมึงทำมึงจะ
อืม
อีตูดอะไรอย่างเงี้ยจะมาเนาะ
ตัวอะไรหรอมึงอะไรหรอมึงอะไร
เออ
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ๆมา
อ่ะ
และนี่นี่เชื่อไหมว่าจริงๆกระเทยเราโดน
ทำไม
ฮะ
โดนอย่างนี้มากจนรู้สึกว่าเป็นแรงกดดันว่า
อือหือ
ใช
ใช่
สักวันหนึ่งฉัน่จะทำให้เธอเห็น
พี่เชื่อว่าสิ่งที่นัดเป็นทุกวันนี้กีรตินิยมอันดับสองอันดับหนึ่งหรือว่ารองมิทิฟฟานี่หรือการประกวดเพิ่งไปคว้าเงินแสนมาเพราะว่าพี่เชื่อ
ค่ะ เพราะว่า อ่ะ
สามอัน
ว่านัดต้องโดนแบบนี้
อืม
โดน
เห็น
ถูกไหมฮะ
โดนมาตลอด
ไหม
จริงๆเราก็โดนทุก
เออ
คือ
จริงๆ
คนแหละ
คือการเหมือนกับการอยู่
เราก็โดนทุกคนจริง
อืมโดนทุกคนจริง
ในห้อง จำได้เลยแต่ก่อนเรียนเรียนโรงเรียนที่แบบว่าค่อนข้างจะดีมีมีแต่
ๆกดเก็บ
อืม
แบบว่า
กดมา
ลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้ว สังเกตดูเวลาทำงานกลุ่ม
เออ
ผู้ชายจะไม่อยู่กลุ่มกับเรา
โอ้ย
ใช่
อัน
จะ
เออ
นี้เป็นเป็น
ไม่มีถ้าเป็นงานคู่
เออ
เราจะต้องทำคนเดียวเพราะจะไม่มีใครมายอมจะมาคู่กับเราพอ
เออ
ค่ะ
ผู้ชายถ้ามาคู่กับเราเขาจะหาว่าเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นนั่นเป็น
เป็นตุ๊ด
เออจริง
นี่
อ่ะเราพักเรื่องของเราก่อนค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีผู้ใหญ่ตู่ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอีก